เป็นไงล่ะ แซ่บละสิ เจ้าดิก เอ๊ะ คิดฮอดแม่มึงอยู่บ่ฮะ แม่มึงบ่ได้มาบ้านโดนเนาะ เป็น 2 อาทิตย์แล้ว ตัวอ้วนขึ้นเลยนะ กินนะ เอาไปกินเถอะ อ่ะ เออ เออ เอากิน กิน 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 อันนี้ เอาตัวนี้ กินดิ เออ ซื้อไก่มาให้ดิกมันกินนะ คิดฮอดแม่มึงนะสิ ลูกชาย ลูกชาย เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้าน แม่ไม่ได้มา 2 อาทิตย์ มันหิวมาก มันหิวน่าดูเลยเด้ มานี่ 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 เอา คอไก่ อ่ะ ดิก คอไก่ เอาเด้อ มานี่ มานี่ นี่มา มา เอาตัวนี้ลูก อ่ะ เออ กินในนั่นแหละ กินในนี้ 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 ข้าวมันไม่กินนะ กินแต่กับ นิสัยเหมือนเดิม เหมือนเดิม เจ้าดิก ข้าวไม่ชอบกิน ชอบกินแต่กับ วันนี้ซื้อคอไก่มาให้กิน 20 บาท อร่อยละสิท่า แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่น้อ ดิกเอ้ย แซ่บไหมลูก กิน กิน อ่ะ เออ กินเลย กิน ตัวมันอ้วนขึ้น อ่ะ กินเถอะ กินใหญ่เลย คงหิว หิวน่าดู เจ้าดิกมันหิวข้าว มันหิวข้าว ซื้อไก่มาให้กินนะคะ วันนี้นะ ไม่ได้กลับบ้านมา 2 อาทิตย์แล้ว มันคิดถึงลูกชาย ลูกชายค่ะ ตอนนี้ตัวอ้วนขึ้นเยอะ 3-4 ปี ประมาณ 3 ปีกว่านะคะ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงตอนนี้ก็ตัวอ้วนขึ้นแล้วนะ เอามาตั้งแต่ 2 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 ปี เกือบ 3 ปีแล้วล่ะค่ะ นี่ กินดูดิ กินดู กิน กินนี่ เออ นี่ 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 กินนี่ กินให้หมดเด้อ หิวข้าวแล้วสิท่า อ่ะ กินดู หิวข้าวแล้วสิ อ่ะ อิ่มแล้วบ่ ดิ แล่นไปสวยมานี่ มานี่เลย อิ่มแล้วบ่ มาแม่ มาแม่ บักงอนไปคือบ่บอก บักตาอยู่เฮือนอยู่บ่ บ่ได้เอานั้น บอกให้เอามาลูกชิ้นไปให้มัน
มาแล้วจะไปให้ความย่างมา เอ้า เอาเลย
เขายกเข้ามาแล้วบ่
มา ย่างเขายังบ่มา เขาไปนั่นมองเขา
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวบอกให้มันมาเอา
สี่โมง ไปนั่นมอง
การก็อยู่พุ้นบ่
การมันก็อยู่นำของ
อันนี้นี่ มา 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 มากิน มันละกินไปละสองต้น สองอันนะ มันจะกินแต่เล่นๆ
กินเองมัน ตัดขนก็เกลียนเลย มันก็แล้ว
แซ่บหลาย แซ่บหลาย เจ้าดิก หิวข้าว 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 เขาการเขาดำนาแล้วบ่ ยังมันบ่ เจ้าดิกอร่อยมากกินกระดูกไก่นะคะ คอไก่คอไก่วันนี้ซื้อคอไก่มาให้20 บาท แม่ก็ แวะมาดูเจ้าดิกนะคะ ไม่ได้กลับบ้าน2 อาทิตย์แล้วนะคะ ไปทำงานเปิดร้าน เจ้าดิกก็อยู่บ้านเฝ้าบ้าน ให้แม่เด้อเจ้าดิก วันนี้มาทำคลิป เจ้าดิกนะคะ ลูกชาย อยู่บ้านอยู่บ้านค่ะ ไม่ได้กลับบ้านมา2 อาทิตย์ มันคิดถึงคิดถึง ก็วันนี้ก็ซื้อกระ คอไก่มาให้กินนะคะ20 บาท หิวมากหิวมาก ตอนนี้ไม่สนใจแม่แล้วนะคะ เจ้าดิกหิวมาก คลุกข้าวให้กินแล้วก็ เดินไปเดินมากินน้ำ แล้วก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สาวนครพา ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดติดตามให้สาวนครด้วยนะเอากินน้ำกินน้ำ กินน้ำหิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำกินน้ำใหญ่เลย ยัง อิ่มยังดิ อิ่มยังอิ่มยัง ไปละไปละอิ่มละ ไปละ ไปงอยทางละอยากลงไปข้างล่าง เจ้าดิกอยากลงแต่ขาสั้น ลงไม่ได้ลงไม่ได้นะคะ เดินไปเดินมา อิ่มแล้วบ่เฮ้ย ท่าทางจะอิ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม เขาหิวเขาหิว มาต้อนรับต้อนรับมาถึงก็ดีใจกระโดดใส่ใหญ่เลยนะคะเจ้าดิก มานี่มา ดิกมานี่มา อิ่มแล้วบ่ ฮะ อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ฮะดูดิกอิ่มแล้วเนาะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสาวนคร มาหาลูกชายค่ะ ลูกชายดีใจใหญ่แม่กลับมาบ้านนะคะ ตอนนี้คอยทางอยากลงไปข้างล่างนะคะ แต่ลงไปไม่ได้ แต่ดิกก็อยากลงขาสั้นขาสั้นไม่สามารถลงได้ คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ